สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ปังก็มีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคย วันนี้วันที่ 23 ธันวาคม 2563 นะคะ ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านนะคะ ขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวส่งต่อตัวเลขนะคะ เริ่มจากฝันแรกผู้ชายฝันวันจันทร์ที่ 23 อันนี้เป็นฝันของพี่นพดลนาคลักษุดนะคะ พี่เขาเคยฝันตอนนู้นที่ว่า ขับรถขนโลงศพแล้วก็ออก083 3ตัวตรงนะงวดนั้นนะ พี่ฝันพี่เขาเนี่ยบางทีก็มาหวยรายวัน หวยรัฐบาลมั่งรายวันมั่ง ก็บางทีพี่ก็เล่นแล้วแต่งบมีงบหรือไม่งบนะคะ เขาฝันว่าได้ขับรถผู้จัดการ เขาบอกว่าไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่นะคะ ทะเบียนรถ 4051 ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ 23 ฝันว่าไปตลาดเขาขายกุ้งฝอยพวงละ 50 บาท ต่อราคาเหลือ 40 บาท ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ 23 ฝันว่าเป็นเมนเต็มล้นผ้าอนามัยออกมา เลยไปซื้อผ้าอนามัย มีคนแก่นั่งขายคนหนึ่งบอกราคา 6,140 บาท อีกคนบอก 4,120 บาท เลยบอกว่าเอามาหมดเลยเลือดไหลหมดแล้วเนี่ยอายคน คนนี้เขาเล่นหวยฮานอยลาวนะคะ เล่นหวยรายวันนะ ก็มันมีเลขตรงกันก็จะเป็น 140 นะคะ ก็ถ้าใครชอบลองไปจัดลาวดูก็ได้นะคะ เนี่ยฝันเนี่ย มันก็จะตรงๆกันหลายตัวอยู่นะ 3 ฝันนี้ ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ 23 ฝันว่าขับรถแล้วถอยรถลงในน้ำ ป้ายทะเบียนรถนะคะ 57 57 หวยรัฐบาลตอนนี้ดังมาก ดังแล้วคิดว่าเจ้ามือก็น่าจะปิดแล้วลอตเตอรี่ก็หาซื้อไม่ได้แล้ว ขนาดคิดเองยังไม่ได้ซื้อสักใบเลยนะคะ ต่อมาผู้ชายฝัน วันนี้นะคะ ฝันว่ามีเด็กผู้หญิงมานอนข้างๆ แล้วผมก็ใช้มือผลักเด็กให้ขยับไป เห็นหลังเด็กมีแผลเวอะ แล้วเขาก็ไปหาพ่อเขาที่นั่งอยู่ข้างๆ แต่ว่าไม่เห็นหน้า สักพักเด็กกับพ่อก็เดินออก เด็กกางมือ5 นิ้วแล้วก็ป้ายหน้าผม และบอกว่าไปนะ เขาบอกว่ามือเด็ก เขียนผิดตลอด ปากกาอันใหม่เนี่ยซื้อมาแพงเลยนะ แต่เขียนเส้นเล็ก เขาบอกหมึกซึม ไม่เห็นซึมเลย มือเด็กมีน้ำเหลืองไหล เยิ้มเหม็นเน่ามาก เขาโพสต์ตั้งแต่เช้า จนป่านนี้ยังไม่มาตอบคอมเมนต์เลย ปังก็จะเล่าตั้งแต่กลางวันก็รอว่าให้เขามาตอบคอมเมนต์เนาะ8 ชั่วโมงละ พี่ก็ยังไม่มาตอบคอมเมนต์เลยนะ ว่าอายุเขาเท่าไหร่ ไม่มี <laughs> คำตอบนะ เดี๋ยวถ้าปังได้อายุแล้วปังจะมาบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ ถ้าเขามาคอมเมนต์บอกเนาะ ต่อมา อันนี้เขาบอกว่าแม่เพื่อนฝันนะคะ แม่เพื่อนเขาไม่สบายอยู่นะ ฝันว่าผีหลอกแล้วหลวงพ่อคูณมาช่วย หลวงพ่อคูณบอกว่าให้ซื้ออายุท่าน อายุหลวงพ่อคูณปังไม่แน่ใจว่า 91 หรือ 92 ก็ลองไปหาข้อมูลกันดูนะคะ ต่อมา อันนี้น่าจะเป็นผู้ชายแต่ว่าโปรไฟล์เนี่ยเป็นเหมือนรูปอะไรสักอย่างหนึ่ง ฝันว่าเก็บเหรียญ อันนี้ฝันเมื่อวานนะ ฝันว่าเก็บเหรียญ5สมัยเก่าได้ พลิกไปน่ะเห็นรูปร9ที่เหรียญนะคะ 1 เหรียญ แล้วก็มีพระเครื่อง เต็มมือเลย แล้วก็มีชูชกด้วย ในฝันเนี่ยเขาบอกเขาไม่อยากได้ชูชก แล้วเขาก็ท่องศีล5เสร็จแล้วก็ท่องยถา เขาบอกมาแบบนี้นะคลิปนี้มีฝันแค่นี้นะ จริงๆว่าจะเล่าตอนมืด ว่าจะไปหาแม่ พอดีที่แม่โทรมาว่ามันเย็นแล้ว ก็เลยบอกแม่ว่างั้นไปพรุ่งนี้แล้วกัน ก็คือวันนี้ไม่ได้ไปหาแม่ก็เลยเล่าฝันเนาะ ตัวหนังสือมันอ่านไม่ชัด เพราะว่าปังไปซื้อปากกา ปังเปลี่ยนปากกาแบบใหม่ เขาบอกว่าหมึกซึม เป็นหมึกซึมแต่หัวมันเล็ก เล็กมากเลย ใช้ไม่ดีเลย เดี๋ยวต้องไปหาดูปากกาแท่งใหม่ ปากกานี่ใช้เปลืองมากเลยหมึกซึมเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ ถามว่าทำไมต้องขอทุกคลิปเลยว่าให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนนี้จะใช้เงิน <laughs> ผ่านกฎแล้วแต่ยังไม่ได้รายได้จาก YouTube เลย แล้วก็รายได้จากคลิปหนึ่งจะได้ประมาณแค่1 ดอลลาร์ ถ้าวันหนึ่งปังขยันทำคลิปสัก 2-3 คลิป สมมติว่า 3 คลิปปังก็จะได้ประมาณ3 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นเงินไม่มาก หักกับค่ากระดาษปากกาอะไรอย่างเงี้ย เพราะตอนนี้ค่าเทอมมหาลัยลูกชายมาแล้ว แล้วค่าหอต้องใช้เงินเยอะ แล้วก็ตอนนี้ยังขาดมันนี่อยู่ <laughs> อยากให้ผ่านกฎไวๆ แล้วก็มีผู้ติดตามมีคนดูเยอะๆ ก็จะเก็บเงินส่วนเนี้ย ส่วนที่เรา ทำคลิปตรงเนี้ยเอาไว้จ่ายค่าเทอมกับ ค่าหอลูกในทุกๆเทอมนะคะก็รวบรวมเดือนหนึ่งมันได้ไม่กี่บาทหรอกปังรู้อยู่แล้วนะมันได้ไม่กี่บาทแต่ว่า ค่าเทอมมันก็ปีหนึ่ง2 ครั้งนะมันก็เก็บเล็กๆน้อยๆตรงเนี้ยเอาไว้จ่ายค่าเทอมค่าหอให้ลูกชายนะคะ ก็เป็นฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะก็จะมีคลิปดีๆอย่างนี้มาเล่าให้ เสมอนะคะก็ วันนี้มีหวยลาว ก็ขอให้ทุกท่านวันนี้ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ ก็วันนี้ลงหวยลาวลงไปแล้วนะคะก็ไปไล่ดู หวยลาวได้แล้วก็ถ้าใครชอบฝันไหนจะเอาไปซื้อไปจัดหวยลาวก็จัดได้นะคะก็มีฝัน ที่ปังบอกนะคนไหนเล่นฮานอยเล่นลาวปังก็จะบอกในคลิปคนไหนเล่นไทยมันก็จะบอกนะคะบางคนปังไม่รู้ปังหาข้อมูลมาไม่ได้ปังก็ไม่ได้บอก ส่วนเรื่องอายุของคนที่ฝันว่าเด็กเอามือป้ายหน้าเดี๋ยว ถ้าเขาคอมเมนต์บอกแล้วปังจะอาจจะมาบอกคลิปหน้าให้นะคะก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะขอบคุณที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ